ครับวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Naruto x Boruto วันนี้ก็จะมาอธิบายเรื่องเกี่ยวกับการตี sam ในรอบนี้คุ้มไหม คลิปนี้มีคำตอบครับ ก่อน ก่อนรับ ชมอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์กด sub เพิ่มกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มาเข้าเรื่องกันเลย ก็ ตี sam รอบนี้เดี๋ยวเข้าดูตี sam แป๊บ ก็มีฮาชิรามะคาชิโอบิโตะเซเดะ มาดาระ มาดูของรางวัลดีกว่า ดูหน่อยครับว่าเป็นยังไง แล้วผมมาดูเลย สองล้านห้า ตอนนี้มากสุดก็สองล้านห้า ข้ามไปดีกว่า แล้วมาดูของรางวัลดีกว่า ก็เป็นของบันดาระรอบนี้เป็น บันดาระ อาวุธ ไม่ใช่อาวุธมีคู่ในแล้วก็ ไว้อัพการ์ด ก็ ประมาณมีอาวุธนินจา น่าจะเป็นของดีนะสำหรับมาดาระ มาดาระตัวใหม่ ก็มีแสนแปดพันอันตีกบ อันตีกบเป็นการ์ดเงิน การ์ดทองอัพ skill อันตีกบ ตัวก็คุ้มอยู่นะแล้วก็นี้ drop ตี เอ่อ item อุปกรณ์นินจานั่นแหละเอาไว้อัพ อัพ stack ไอประมาณห้าพันถึงหมื่น หรือหนึ่งพันถึงหมื่น แล้วที่จะได้ จะได้เยอะๆหน่อยไว้ลูกแก้วเนี่ย ไอเขียวๆผมว่าน่าจะอัพอุปกรณ์นินจาที่เอาไว้ stack เยอะๆ แล้วก็กบ แป๊บนึงนะ กบ ulti กบ ulti รู้สึกจะได้เยอะอยู่ หกแสน รอยเพชรก็ อันนี้ กบที่เหลือก็เป็น ทำไมมันมีแต่เงินเงินกับมันนะฮะไอจักระ หลังๆนี้ไม่ค่อยมีอะไรละ เรามาดูตัว ผมเพิ่งเปิด เพิ่งได้มากี่เพชรไม่รู้ก็เพิ่งเปิดไป เปิดตู้บิโตะไปสามครั้ง แล้วมาดูสิ่งที่ผมได้ สามครั้ง อ่ะ skill แค่นี้แล้วคาชิ แค่นี้ และคือ ให้มีตัวตีแซม เลย เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูถึงไม่มีถึงไม่มีอติตีแซมกับ ถึงไม่มีอติตีแซมกับมีอติตีแซม มันก็รู้สึกว่าตีได้น้อยเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดู อ่ะตามนี้ เห็นแล้วเนาะโอเค แล้วแล้วคือ คนที่มีอติเนี่ยตีได้ไปถึงหมื่นบ้างอาจจะถึงหมื่น แต่ ถ้าตีได้ถึงล้านหนึ่งเนี่ย ต้องเล่นประมาณ เกินหน้าสิบตา ประมาณนี้ ถ้าเทียบกับแพทก่อนบอสเอแซม กับบอสนั่นแหละ รอบที่แล้วแพทก่อนๆคนที่มีอติอ่ะตียังไงต้องได้ล้าน อย่างต่ำอย่างต่ำก็ได้ประมาณสัก แปดแสนเก้าแสนแปดแสนเก้าแสนขึ้นไป ล้านหนึ่งเนี่ยถือว่าเป็น ถือว่าก็ถือไม่ได้แย่แต่ ไอสิ่งที่แย่เนี่ย คือรอบนี้ ตี รอบคนเมียเตียดตีได้อย่างต่ำเนี่ยก็แปดพัน แปดพันอย่างต่ำอ่ะต่ำสุดก็ห้าพัน แล้วมากสุดก็ได้ไม่ถึงหมื่นสองหมื่น เลยจะหมื่นห้าอะไรแบบนี้ แล้ว และคือบอสช่วงเนี้ยมันมีกระแสตอนช่วงหนึ่ง เป็นช่วงที่ มาดาระกับฮาชิรามะร่างธรรมดาลีกิตเนี่ยอันนี้ อันนี้ไม่ใช่อันนี้ผมคิดไปเฉย มาดาระกับฮาชิรามะลีกิตอันติใหม่ล่าสุด ตอนช่วงนั้นเห็นว่าเป็นช่วงที่ คือแบบตีได้ ก็ตีได้เยอะอะตีได้เยอะก็ได้คะแนนเยอะ เหมือนตอน เหมือนมันจะ ล่าสุดตีได้เยอะได้คะแนนเยอะเหมือนจะจบที่ฮาชิรามะกับ มาดาระรอบนั้น แล้วตู้ถัดมาก็เป็น อิชิจิจีผี จีผี จีผีเนี่ยแล้วเป็นช่วงที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้ด้วย จี พี กับเก เอ็ม เอส เก เอส เนี่ย ตอนนั้น คือ ก็เป็นช่วงที่ต้องหาตี ตีแซมเนาะเป็นผู้เล่นใหม่ เป็นผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นใหม่งงไหมครับอาจจะ ไม่งงผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นใหม่ก็เหมือนผู้เล่นใหม่นั่นแหละเปิดหา ตัวตีแซม ก็หาติแล้วตอนนั้นผมโคตรดีใจแล้วคือได้เกะ เกะอัติกับฮิจิจิ แล้วคือจะมาวัดผลในการตีแซมว่าแต่ละตัวมันตีได้น้อยหรือมากแค่ไหนแล้วสรุปผลออกมาอิชิจิตีได้ไปถึงหมื่นเกะ ก็ประมาณหมื่น พอๆเท่ากันแหละผมว่าคือโอ้โหคือเปิดหาตรงนั้นต้องมาตีแซมได้ตันละหมื่น ถามว่าคุ้มไหมสำหรับผมไม่คุ้มเลย สำหรับคนอื่นเนี่ยต้องคอยขยันนะถ้าอยากตี แต่ตีแซม จนปัจจุบันรอบเนี้ยก็ถูกไม่คุ้ม ฮาชิรุมะอาจจะได้เยอะสุดแต่ดูยังไงรู้สึกว่ามันก็ มันก็ปรับเหมือนมัน nerf คะแนนอะ nerf คะแนนจากตีได้รอบละล้านคราวนั้นอะแล้ว nerf โหลงมาฟูด คือแบบ แล้วคราวนี้ผมก็จะ อธิบายเท่านี้เนาะ ก็ สำหรับคนอื่นไม่รู้ว่าคิดยังไงบ้างในการตีรอบนี้ต้องขยันหน่อยนะเนี่ย แต่ผมแนะนำให้ตี จริงๆผมก็อยากตีแหละเอาของมันก็น่าเสียดายมันมีทั้งมีกบเนาะกบอาร์มันติ ถึงไม่ใช่กบอาร์มันติเจ็ดดาวแต่ถือว่า มัน คือ drop รอบเนี้ย คือมันดีนะดีกับรอบ patch ก่อน patch ก่อนถึงอาจจะ drop ไม่เยอะแต่ก็ได้คะแนนเยอะ patch นี้ drop เยอะได้คะแนนน้อย มันทั้งมีข้อเสียข้อดี ใครที่ อยากจะ ตีก็ ก็ตีไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับผมก็ไม่รู้จะตีเปล่าก็มาดูอีกทีว่า และเปิดก็ไม่ได้ตียิ่งหนักกว่าเดิมอีก แล้วหลังจากนี้ผมก็ได้แค่ตีบ้าน ตีบ้านตอนนี้ก็แรงอะไรนะ โจนินก็จะใจถึงโกคุนิน ผมว่า โกคุนินเนี่ยก็ได้มากี่เพชร โกคุนินก็สองประมาณ โกคุนินคือแรงสูง สองร้อยเพชร ก็สองพันสี่ก็ขาดอีกแปดร้อยแต่ก็ยากอยู่ในการตีบ้านผมใช้ เดี๋ยวค่อยอธิบายเรื่องตีบ้านแล้วกัน ก็ มาอธิบายเท่านี้นะครับ ก็ไม่รู้ คนชอบความคิดเห็นยังไงสำหรับผมก็ไม่ค่อยอยากตีเท่าไหร่ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายครับ